เนื่องในโอกาสที่ท่านผู้ว่าการภาคภัทรศรีสุวิมลขึ้นมารับตำแหน่งเป็นผู้นำภาค สามสามห้าศูนย์ ผมหนึ่งในผู้ร่วมก่อตั้งของสโมสรโรตารีสาทร ขอแสดงความยินดีต่อท่านผู้ว่าการภาคภัทรศรีผมคอยโอกาสนี้มานานแล้วที่จะขึ้นมาแสดงความยินดีและวันนี้เป็นวันที่ผมดีใจเป็นที่สุดที่ได้เห็นคุณภัทรศรีขึ้นมารับตำแหน่งนี้ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับและขอให้ปฏิบัติงานอย่างสบายสบายและราบรื่นขอให้ท่านรักษาสุขภาพให้ดีปฏิบัติงานให้ครบหนึ่งปีขอให้ท่านสร้างความรักแก่สโมสรและสมาชิกศักดิ์ศรีของท่านขึ้นอยู่กับว่าสมาชิกและสโมสรเขาจะให้ความรักท่านผมขอแสดงความยินดีด้วยครับ
เนื่องในโอกาสที่มีงานพิธีสถาปนาผู้ว่าการภาค ผมและคุณรุ้งขอมอบความรักและความปรารถนาดีให้กับผู้ว่าการภาคภัทร์ศรีสุวิมล อดีตนายกกลกิจสุวิมล ขอให้ท่านมีพลังในการทำงาน พร้อมกันนี้เราได้นำอดีตผู้ว่าการภาคและผู้นำภาคเป็นอดีตนายก หนึ่งศูนย์สี่ เรามาร่วมงานในวันนี้ได้กับภาค สามสามสามศูนย์ สามสามสี่ศูนย์ สามสามห้าศูนย์ และ สามสามหกศูนย์ เราเชื่อเหลือเกินนะครับว่าผู้ว่าการภาคภัทร์ศรีจะนำพาภาค สามสามห้าศูนย์ ไปสู่ความสำเร็จ ขอแสดงความยินดีด้วยครับ
สำหรับนายกร่วมรุ่นนะคะ เราเป็นนายกรุ่นเดียวกันในปี หนึ่งศูนย์สี่ เมื่อ สิบหก ปีที่แล้วเป็นเวลาที่นานพอสมควร และก็ดีใจมากจาก สิบหก ปี Make Dreams Real มาสู่ The Magic of Rotary หวังว่าท่านผู้ว่าการภาคภาษีจะสามารถสร้างสิ่งมหัศจรรย์ให้เกิดขึ้นได้ในภาค สามสามห้าศูนย์ ในปีนี้นะคะ ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ
ดิฉันได้มีโอกาสได้รู้จักท่านผู้ว่าการภาครับเลือกภัทร์ศรีอย่างสนิทสนมนะคะ เพราะว่าพวกเราอยู่กลุ่มเดียวกันทานอาหารกันทุกๆเดือนนะคะ ก็อยากจะขอขอบคุณท่านภัทร์ศรีว่าได้เสียสละมาบริหารแล้วก็มาเป็นผู้นำของภาค สามสามห้าศูนย์ ของเรา โดยเฉพาะเราไม่ได้ได้ท่านภัทร์ศรีคนเดียวนะคะ รู้สึกเราจะได้ทั้งครอบครัวมาเลยค่ะ ก็ดิฉันก็อยากจะขอชื่นชมและขอขอบคุณแทนสมาชิกในภาค สามสามห้าศูนย์ ทุกคนที่ท่านได้กรุณามาเป็นผู้นำของพวกเรา และดิฉันเชื่อมั่นว่าท่านจะนำพา ภาค สามสามห้าศูนย์ ของเราให้เข้มแข็ง เพราะท่านเป็นคนที่มีความตั้งใจมากในการทำงานในทุกๆเรื่อง ที่ท่านจะทำ ท่านมีความรู้ในเรื่อง Rotary มากทีเดียว ก็อยากจะขอให้ท่านประสบความสำเร็จในความตั้งใจและในเป้าหมายที่ท่านได้วางไว้ทุกประการค่ะ
สวัสดีครับผมอดีตผู้ว่าการภาคประวิตร โรจน์ขจรนภาลัยวันนี้มาพร้อมกับ Rotary แอนจินตนาครับ
สวัสดี
วันนี้มาแสดงความยินดีกับท่านผู้ว่าการภาครับเลือกภัทรศรีสุวิมล นะที่จะมาเป็นผู้นำของภาค สามสามห้าศูนย์ ในปี สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด ต่อ หกสิบแปด นะฮะ ต้องขอบอกว่าพวกเราทั้งสองคนเนี่ยมีความยินดีมากเลยที่ภัทรศรีมาเป็นผู้นำของภาคในปีหน้า นะซึ่งผมมีความ มั่นใจครับว่า ผู้ว่าการภาครับเลือกภัทรศรีสุวิมลเนี่ยจะประสบความสำเร็จอย่างยิ่งเลย เหตุผลที่ผมกล้าพูดอันนี้เพราะว่าภัทรศรีสุวิมลเนี่ยเป็นสมาชิกโรตาเรียนมา สามสิบ ปี นะ มีประสบการณ์ทางด้านเรื่องของการบริหารสโมสรมาเป็นอย่างดีเพราะฉะนั้น การทำงาน ในปีของท่านภัทรศรีเนี่ยก็จะมีคนที่มาช่วยเหลือเยอะอีกข้อหนึ่งที่เป็นจุดเด่นนะครับว่า ว่า ภัทรศรีจะประสบความสำเร็จก็เพราะว่ามีคู่ครองที่มีใจให้นะท่านกรกิจสุวิมลเนี่ยก็เป็นนายช่างใหญ่ซึ่งใจก็กว้างด้วยเพราะฉะนั้นในจุดนี้เนี่ย เมื่อครอบครัวดีกำลังกำลังทรัพย์ดี นะมิตรภาพดีงานก็จะสำเร็จเป็นอย่างยิ่งเลย นะอีกอันหนึ่งที่ผม มีความมั่นใจเพราะภัทรศรีเนี่ยเป็นคนที่ทำงานมาเกือบทุกทุกฝ่ายใน ในในภาคนะสามสิบปีที่ที่ผ่านมาเนี่ยภัทรศรีจะช่วยงานทุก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 ฝ่ายเพราะฉะนั้นในจุดนี้เนี่ย เครือข่ายในการทำงานของภัทรศรีเนี่ยก็จะ สมบูรณ์มากนะเพราะฉะนั้นการทำงานหรือการ สั่งงานใน Rotary ซึ่งไม่มีค่าจ้างนะคือขอ เรียกว่าการขอขอกันด้วยใจนี่นะภัทรศรีนี่ประสบความสำเร็จแน่นอนเลยเพราะฉะนั้น จุดนี้ก็เป็นจุดเด่นที่ ภัทรศรีสุวิมลจะเป็นผู้ว่าการภาค ที่สมบูรณ์แบบที่สุดของภาค สามสามห้าศูนย์ ในปีหน้า นะ
ขอในปีนี้นะคะต้องขอความร่วมมือจากคู่ครองนะคะครอบครัวของ Rotary มาสนับสนุนให้งานกิจการของผู้ว่าภัทรศรีเนี่ยสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ค่ะ
สุนิรัตน์และผมขอแสดงความยินดีกับผู้ว่าการภาครับเลือกภัทรศรีสุวิมล ที่ได้รับเลือกเป็นผู้ว่าการภาคในปีหน้านี้ โดยความสามารถของท่านเราเชื่อมั่นว่าท่านสามารถจะนำพา ภาคสามสามห้าศูนย์ของเราให้เจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นขอแสดงความยินดีด้วยครับ
ยินดีด้วยค่ะ
กับผมขอแสดงความยินดีกับท่านผู้ว่าการภาค วิชัยชีวันคณิต ที่ให้ประสบความสำเร็จกับทุกเป้าหมายในปีสร้างความหวังแห่ง Rotary สำหรับท่านผู้ว่าการภาครับเลือกภักดิ์ศรีสุวิมลเราจะเป็น มหัศจรรย์แห่ง Rotary ครับ
ผมขอแสดงความยินดีกับท่านผู้ว่าการภาควิชัยชีวกนิษฐ์ ที่ท่านได้บริหารงานได้อย่างเข้มแข็งประสบความสำเร็จ ตามเป้าหมายที่ได้วางไว้ในปี Create Hope to the World ขณะเดียวกันผมขอ แสดงความยินดีกับท่านผู้ว่าภัทรศรีสุวิมล ที่ได้รับตำแหน่งเป็นผู้ว่าการภาค สามสามห้าศูนย์ อย่างเป็นทางการ ผมขอ ทำหน้าที่ ประธานมูลนิธิโรตารีภาค สามสามห้าศูนย์ อย่างเต็มที่นะครับ เพื่อ ให้ได้บรรลุเป้าหมายของโครงการ และก็เป้าหมายการบริจาคในปีของท่าน ทำให้เป็น Magic of Rotary ให้กับ ชุมชน แล้วก็ สังคมไทย ในปีบริหารของท่าน ขอให้ท่านเป็น Magic of Rotary ของภาค สามสามห้าศูนย์ ในปีบริหารของท่าน ขอให้ท่านประสบความสำเร็จ และมีความสุขกับการทำงาน ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ขอกราบสวัสดีท่านผู้บริหารองค์กรโรตารีสากลภาค สามสามห้าศูนย์ โรตารีสากลนะครับ วันนี้ถือเป็นวันสำคัญที่สุดวันหนึ่งขององค์กรโรตารีในประเทศของเรา ก็คือเป็นการสถาปนาผู้ว่าการภาคภัทรศรีสุวิมลซึ่งจะมาเป็นผู้ว่าการภาค สามสามห้าศูนย์ โรตารีสากล ในปีที่องค์กรโรตารีสากลเรามีอายุ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปี กระผมก็ขอแสดงความยินดี แล้วก็ขออวยพรให้ท่านผู้ว่าการภาคภัทรศรีสุวิมลได้ดำเนินกิจกรรมต่างๆ ในภาคของเราให้มีความสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี และสามารถนำพาองค์กรโรตารีสากลของเราให้มีความเจริญยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆ กราบขอบพระคุณครับ
ก่อนอื่นผมต้องขอชื่นชมท่าน ผู้ว่าการภาคภัทรศรีสุวิมลนะครับที่ตลอดระยะเวลาสองปี ได้เสียสละทั้ง เวลาทั้ง ทุนทรัพย์นะครับในการเตรียมตัวที่จะรับหน้าที่ผู้นำภาค สามสามห้าศูนย์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นระยะเวลาหนึ่งปี ผมขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจนะครับที่ ให้กับท่านผู้ว่าการภาค ภัทรศรีสุวิมลนะครับในการทำหน้าที่ผู้นำภาค สามสามห้าศูนย์ ใน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ขอให้ท่านประสบความสำเร็จในการนำ ภาค สามสามห้าศูนย์ ให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าและปราศจากอุปสรรคด้วยมหัศจรรย์แห่ง Rotary